สีขาวครับหลบตากด ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวปูสามเบี้ยครับ สีแดงทิ่มสูง สีขาวกินครับ สีแดงโต้ตอบ สีขาวใช้โคน สีแดงกินเรียบ สีขาวใช้ม้าครับ สีแดงถอยเม็ด สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวใช้โคนผูก สีแดงกินตัดตัวกลาง สีขาวใช้โคนกิน สีแดงจึงใช้โคนค่อม สีขาวถอยม้าไปผูก สีแดงจึงกินซะ สีขาวกินครับ สีแดงเดินม้า สีขาวถอยไปกัน สีแดงเอาม้าตาม สีขาวถอยเม็ด สีแดงเสริมเม็ดเข้าไป สีขาวเดินขุนนะครับ ฝั่งสีแดงยกขุนขึ้น สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวไล่ม้าอีกที สีแดงถอยกลับอีกครั้ง สีขาวขยับเรือ สีแดงยกเรือขึ้น สีขาวหลบขุนนะครับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับ สีแดงยันโคน สีขาวเดินเม็ด สีแดงทิ่ม สีขาวเอาม้ามาแล้วครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือผูก สีขาวกิน สีแดงใช้โคน สีขาวเอาเม็ดไล่ สีแดงจึงถอยหลบ สีขาวเอาเรือออกมาใช้ สีแดงซ้อนเรือ สีขาวใช้เรือผูก สีแดงถอยโคน สีขาวเดินเม็ด สีแดงถอยม้าจับเม็ด สีขาวเอาม้าตาม ฝั่งสีแดงหมุนม้า สีขาวโดดมาตีลุกคาด ฝั่งสีแดงครับหลบขุน สีขาวเอาม้าแลกเรือ ฝั่งสีแดงครับผมใช้เรือกิน สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงครับกินแลก สีขาวกิน สีแดงดันโคน สีขาวถอยเม็ด สีแดงเสริมขุน สีขาวยืดเรือ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเอาเรือกด สีแดงเดินม้า สีขาวโยนเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวกินลุก สีแดงกินกลับ สีขาวเดินมา สีแดงหลบ จากนั้นสีขาวปิดเกม ลุก จน